สิงห์หลังจากนั้นเป็นฟ้าหลังฝนปูกับกุ้งอีสานเตรียม
นาซานะครับ กำลัง เร่ง
ปูกับท้องพักมีเตรียม
อยู่ในขั้นตอน เร่งหาง มัดล็อกหางใส่กับฐานบั้งไฟครับ นาซาประเทศไทยครับ รอลุ้นรอเชียร์ครับลุงหลอดกันมาเชียร์บางนี้ครับเชียร์ซอยกันครับ กาบังเงาะ30 60ครับ อาจารย์สร้างมันเชียร์ไปแล้วครับเหลือแต่ ลุงหลอดบ้านได้เชียร์ครับไปรอลุ้นรอเชียร์กันครับ
ไปใส่ยางไปใส่ยางลงตุ่มมาเลย ฮะยางลงตุ่มบ่
<laughs> รอเตรียมความพร้อมครับ ประเทศไทย
3 2 1 ไป
ไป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 เบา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 ไป ไปไปไปโอ้ยโหด เสียวมากๆครับ หยุดละจ้วงหยุดละจ้วงหยุดละจ้วงครับหมอลำครับ ไปให้ได้
ไปอีกไป
เฮ้ย
โอ้เอาหลายพ่อ เสียเย็น แต่กิน สูง
เวียนลงเวียน
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงไปอีก เอาหลายพ่อมันจะต้องสูงเด็ด
โยกเบียดครับโยกเบียดตีดเรียบร้อย โอ้ยสุดยอดการเดินทางครับ
อันนี้ผมจำได้อยู่ก็ต้องห่วง อ๋อเรียนครับนี่ ทั้งสี่เจ้า
ก็โชว์ก็ชูครับ สูงแห้งครับ เป็นเผาหนาครับ สายลีลาสุดยอดการเดินทางครับนาซาประเทศไทยครับ แน่นอนของเพิ่นครับ โอ้ยเผาหนาเผาต่อเนื่องครับโอ้โหครับ ตอนนี้ยังเผาอยู่ครับถ้าเผาแล้วเผาเผาต่อไป ยังเผาอยู่นะครับ ครับเผาครับอันตรายอยู่ครับแต่ว่ากะ ยังพอดีคือบินได้สูงครับ135ผ่านไป รอลุ้นรอเชียร์ใจซอยครับ140ผ่านไป เบิดกวนแล้วครับอันนี้ แก้วครับแก้ว หางดีครับผม โอ้นอ โยกเบาๆลดระดับเบาๆ180ผ่านไปครับเบาไว้ลูกเบาไว้อยู่ทั้งบนหมดละอย่าเป่าลงมา เบาวนอครับเบาวนอรอลุ้นรอเชียร์ครับ4 นาทีผ่านไปแล้วนะครับ
ตัวพิสารบ่
นั่นครับโอ้ลูกลอยเห็นนะครับผมเบาครับเบา เบา เบาดีเบาดีครับผม เอ๊ะแต่ว่าก็คือยังเห็นตัวใหญ่ลอยโยกตามลมลอยตามลมไปครับ ตอนมันไปเรื่อยๆอีกนึกร้อยนึงอะได้อยู่ครับ ได้อีกเป็นร้อยอะครับ แต่ว่าเกิดมันหมวกมัน70พุ่นเลยครับ370นี่ครับคอยโยกคอยวนลดระดับเบาๆครับเป็นฝ้าพื้นเดียวครับสีเทาๆครับ บั้งไฟคอยโยกคอยปลิวไปน้ำลมครับ เบาดีครับ ความเบาก็มีให้เห็นครับ จากหันมาอาจจะได้อีกเป็นร้อยครับรอลุ้นรอเชียร์กันไป80ก็มีให้เห็นครับ70สิผ่านได้หรือไม่นะครับ
300
300ผ่านไปบ่70น่าจะได้ครับได้70นี่ไม่ใช่ปัญหาครับ บ่ครับ คอยโยกคอยวนลดระดับเบาๆครับ
ไฟไป สักก่อน
บังไฟ การนิ่งครับเบาคอยโยกคอยวนไปน้ำลมอ่องล่องอ่องล่องเลยครับตอนนี้นะครับผม
เรียกตัวผู้เที่ยหลาย
เมบดีขวางดีครับ โอ้ยได้ครับได้เบาดีครับ
ปวดโอ้ยเนาะเหลี่ยมเลย
เบามากๆครับงองูถูกทุกข้อแน่นอนเลยครับ
แน่นอนครับตัวนี้ครับ
ครับมันพอได้ลงจมครับมันลอย เมบดีเบาดีโยกตามลม ลอยไปตามลมครับหัวด้านซ้ายหางด้านขวาเอา <laughs> หัวด้านขวาหางด้านซ้ายหาสีพันไปแล้วครับ โอ้ยครับแต่400ขาดบ่หลายแล้วครับผม แน่นอนมากๆครับคอยโยกคอยวนลดระดับเบาๆครับ คุณครับไต่ลุดป่าเท่ามาเป็นป่าขาวครับป่าขาวเท่าอีกคือเก่าครับก่อนสิครับ70ผ่านไปครับ คอยยังลดระดับครับเมบดีควางดีครับ
ราคามันกับพ่อฟัง
สุดยอดการเดินทางครับ โอ้ งามมากครับ งามมาก คอยเคลื่อนคอยโยกลดระดับ เบาเบา เบาเป็นเบา ตามลงมาครับ
390
390 ขอบคุณที่ติด เป็นได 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 เกือบ 400 เกือบ 400 ขาดอยู่ 10 วิ โอ้ ขาดนิดเดียวครับ
บ่หลายครับผม
ครับ 10 วิ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม เหมือนเดิม สุดยอดดีครับ อาจารย์สร้างเพิ่นแน่นอนของเพิ่นครับ สุดยอดมากๆ ครับ เป็นได เป็นได สุดยอดบ่ทีมงาน
สู้จริงหลายมากครับ
โอ้ย สู้จริงหลายมากอีหลีของเพิ่นครับ แน่นอนของเพิ่นครับ สุดยอดการเดินทางครับ โอ้ย ดีใจนำอาจารย์ท่าน
ครับ แต่ว่าสู้ 100 เปอร์เซ็นต์
ท้ายนี่น้อยครับผม
6 โล 9 ก็เอาบ่อยู่ครับ มันก็เบาคือเก่าอีก
บุ้ย <laughs> 6 โล 9 ก็เอาบ่อยู่ครับ <laughs> บ่ได้คุยเลยครับ แต่ขอนิดนึงครับ นิดนึง 6 โล 9 ครับ สุดยอดอีหลีครับ หาง 6 โล 9 อ่ะ
แม่นครับ
อุ้ย 6 โล 9 นะครับ ใส่หางบั้งไฟล้านครับ ปัดติโถ เบาดี เบาดีครับ
ใส่บั้งไฟแสนผมบ่ใส่นะ
นี่ เล็กๆ ไม่
เล็กๆ ไม่ใหญ่ทำครับ
นี่จัดไปครับผม อาจารย์สร้าง
FC นะครับ นาซ่าประเทศไทยเสียนะครับ
น่า โอ้ย สุดยอดครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้นาซ่าประเทศไทยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย หมานๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม